เสียน้ำตาที่คาเฟ่ มาวันหนึ่ง ฉันเบิ่งเข้าห้องอาหาร เพื่อรับเธอกลับบ้าน วันนั้นฉันยังได้เจอ มีแขกใจใหญ่ คล้องมาลายให้เธอ สุดท้ายแล้ว เธอลงเหอตามเขาไป กินข้าวหรือยัง กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คึดฮอดหลายๆหัวใจให้โทรมาถาม นับตั้งแต่อายจากมาไกลเพื่อหางานทำ ซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทามใจ สาวสองเมือง ฝากคำข้ามโค้ง ลอยโค้งจีบสาวเวียงจันทน์ ฝากคำจำนั้น เลยอารันจีบสาวเขมร โทษใจตั้งกิจ อยากเป็นมิตรกับน้องจะแย่ หนุ่มไทยอยากนอนร่วมแคล กับชมแม่เจ้าสาวสองเมือง วอนหลวงพ่อรวย อำเภอภาคี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็น เบิ่งก็งามตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ไม้ขันหมาก โอ้คู่มันคู่ไม้ต้องไกลกลับ มาลาลับแสนเลวเพราะเหตุเพราะเลวร้าย ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยผันแปรไม่แน่นอนนะ เขียนติดข้างฝา งานแรกรายได้ที่ใจสหา ไม่ต้องที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่ามาให้ไว เช่าห้องโสมสุขนอน เพื่อรอทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน